ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน QR Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ข้ามมิติมาเลี้ยงลูก ตอนที่ 59 รนหาที่ตาย หลังจากข้ามมิติมาอวิวันก็ไม่เคยเจอเจ้าเหิงในสมองก็ไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับเขาหลงเหลืออยู่เลยตามหลักแล้วเธอก็ควรจะไม่รู้จักเขาแต่วินาทีที่เห็นเขาเธอก็สามารถเชื่อมโยงเขาเข้ากับซิ่วชัยสกุลเจ้าได้อย่างมหัศจรรย์ ความรู้สึกคลุมเครือแผ่ซ่านไปทั่วทั้งใจของเธอเธอพลันรู้สึกอยากเดินเข้าไปตบหน้าเขาสักฉาด อวีวันรู้ดีว่าความรู้สึกเช่นนี้ไม่ใช่ความรู้สึกของเธอคงจะเป็นความรู้สึกเคืองแค้นที่เจ้าของร่างเดิมทิ้งไว้ สรุปแล้วผู้ชายคนนี้ทำอะไรกับเจ้าของร่างเดิมเอาไว้กัน เมื่อสองพี่น้องรู้ว่าเป็นเจ้าเหิงเจ้าเหิงเห็นพวกเขาความประหลาดใจผุดขึ้นในแววตาแต่ก็ไม่ได้ประหลาดใจถึงเพียงนั้น ดูแล้วเขาคงได้ยินจากคนรอบข้างมาบ้างว่าสกุลอวีทั้งสองบ้านกลับมาคืนดีกันแล้วเพียงแต่ได้ยินมาก็เป็นเรื่องหนึ่งได้เห็นกับตาตนเองก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เขาตะลึงไปชั่วขณะหนึ่งทำให้เสียโอกาสชิงเอ่ยปากพูดก่อน อวีเฟิงเอ่ยถามอย่างเย็นชาเจ้ามาทำอะไรที่นี่ อวีเฟิงไม่ชอบขี้หน้าเจ้าเหิงเหตุผลส่วนหนึ่งไม่ใช่เพราะอวีวันเขาอายุเท่ากับเจ้าเหิงจึงยากที่จะหลีกเลี่ยงการถูกเปรียบเทียบเจ้าเหิงเรียนหนังสือเก่งแต่เขากลับขาจมดินโคลนทำงานอายุในท้องนาคนในหมู่บ้านมักพูดกันว่าทั้งครอบครัวของพวกเขาฝากความหวังไว้ที่เจ้าเหิงพี่ใหญ่ไม่เรียนหนังสือไม่เป็นไรเจ้าเหิงเรียนหนังสือก็เพียงพอแล้วภายภาคหน้าเจ้าเหิงจะทำให้คนสกุลอวีมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ เจ้าเหิงผิวเนียนเนื้อนุ่มนิ่มบ่ามิอาจแบกหามมือมิอาจจับยกสิ่งใดเขาจะสามารถหวังพึ่งพาซิ่วชัยที่ลักษณะคล้ายสตรีแต่เพียงผู้เดียวได้อย่างไร ยิ่งไม่ต้องเอ่ยถึงเรื่องที่นางเจ้าไปเสี่ยมสอนอาหวันทำให้อาหวันแตกคอกับบ้านเดิมจนต้องแยกบ้านออกมาเขาเป็นลูกแท้ๆของนางเจ้าอวีเฟิงไม่เชื่อว่าเขาจะไม่มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องนี้พูดง่ายๆก็คือเขาเองก็คงมีความสุขกับเรื่องนี้ด้วยกระมัง อย่างไรเสียเมื่อ2 ปีก่อนน้องสาวของเขาก็มีสินทรัพย์เป็นกอบเป็นกำทว่าเมื่อเงินทองเหล่านี้ถูกผลาญจนหมดสิ่งที่น้องสาวของเขาได้รับคืออะไร น้องสาวของเขาตกน้ำได้อย่างไรยังไม่ได้พูดถึงแต่น้องสาวของเขาหมดสติไปกี่วันว่าที่สามีผู้นี้ไม่เคยเหยียบเข้าประตูบ้านไปดูด้วยซ้ำเมื่อก่อนเจ้าเหิงและอวีวันญาติดีต่อกันอวีเฟิงเป็นเพียงคนนอกทว่าบัดนี้สองพี่น้องดีกันแล้วเจ้าเหิงจึงถูกกีดกันออกไปมิหนำซ้ำยังถูกอวีเฟิงถามโดยปราศจากความเกรงใจเช่นนี้สีหน้าของเจ้าเหิงพลันเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย ข้ามาหาอาวัน น้ำเสียงของเขาฟังดูเปี่ยมไปด้วยความสามารถในการควบคุมตนเอง เขามองไปยังอวีหวันซึ่งยืนอยู่ด้านข้างหรี่ตาเล็กน้อยอวีหวันก็ยังเป็นคนเดิมเพียงแต่ให้ความรู้สึกที่ไม่คุ้นเคยเหลือเกิน อวีเฟิงก้าวขึ้นมาด้านหน้าเพื่อบดบังสายตาของเขาดึกเพียงนี้เจ้ามาหาน้องสาวข้าทำไม คำว่าน้องสาวนี้ทำให้คิ้วของเจ้าเหิงถึงกับขมวดเข้าหากันเรื่องนี้เป็นเรื่องของข้ากับอาหวันข้าว่าเจ้าหลบไปจะดีกว่า มีอะไรก็รีบพูดมีลมในท้องก็รีบตดออกมาอย่ามาพูดพร่ำทำเพลงอวีเฟิงกล่าวอย่างไม่เกรงใจ เจ้าเหิงใบหน้าแดงก่ำอวีหวันจึงเดินมาด้านหน้าแล้วกล่าวเสียงค่อยกับอวีหวันว่าเอาละดึกมากแล้วลุงใหญ่และป้าสะใภ้ใหญ่ต้องรอท่านจนเป็นกังวลแน่พี่ใหญ่รีบกลับไปก่อนเถอะเขาพูดอะไรข้าจะบอกพี่ใหญ่ทั้งหมด เจ้าเหิงมองอวีหวันอย่างแทบไม่เชื่อสายตาตนเอง สีหน้าของอวีเฟิงดีขึ้นเล็กน้อยแน่นอนว่าเขาไม่ได้เดินไปไกลจากอวีหวันเท่าไรนักแต่กลับไปยืนอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ได้ยินบทสนทนาของทั้งคู่กระนั้นก็ยังอยู่ในที่ที่สามารถมองเห็นเงาของทั้งคู่ ถ้าหากคนผู้นั้นเกิดล่วงเกินอวีหวันขึ้นมาเขาจะได้เข้าไปสั่งสอนสักครา พูดได้แล้วใช่ไหมอวีหวันกล่าวเสียงราบเรียบ เจ้าเหิงรู้สึกตะลึงงันกับความหมางเมินของอวีหวัน ในที่สุดเขาก็เข้าใจแล้วว่าเพราะเหตุใดจึงสัมผัสได้ถึงความรู้สึกที่ไม่คุ้นเคยจากอวีวันหากเป็นเมื่อก่อนทันทีที่เขาปรากฏตัวดวงตาของอวีวันก็จะจับจ้องมองมายังเขาทว่าวันนี้เขามายืนอยู่ตรงหน้าตั้งนานนางกลับมิได้ยี่ระเลยแม้แต่น้อย ถ้าเจ้ามาหาข้ากลางดึกเพียงเพื่อจะมายืนอึ้งแบบนี้ขออภัยที่ข้าอยู่เป็นเพื่อนไม่ได้พูดจบก็หันหน้าหมายจะเดินเข้าบ้าน เจ้าเหิงสูดหายใจเข้าแล้วเรียกนางเอาไว้เรื่องนั้นจริงหรือไม่ เรื่องอะไรอวีวันถาม เจ้าเหิงหายใจเข้าลึกๆก็เรื่องที่เจ้าทำกับแม่ข้าแล้วก็ครอบครัวข้า ความประหลาดใจพาดผ่านใบหน้าของอวีวันเรื่องนั้นน่าหรือใช่เป็นเรื่องจริง เจ้าเหิงไม่ได้คาดคิดว่าอวีวันจะยอมรับอย่างง่ายดายเช่นนี้เขาไม่อาจข่มเสียงที่ดังของตนเองไว้ได้เจ้าไม่คิดจะไม่ถามเลยหรือว่าเรื่องใดบ้าง อวีวันมองเขาด้วยสายตาประหลาดเรื่องที่ข้าทำข้าจะไม่รู้เชียวหรือจะต้องถามเจ้าทำไมเจ้าโง่หรือเปล่าอีกอย่างเสียงเบาๆหน่อยเดี๋ยวแม่ข้าตื่น เจ้าเหิงชะงักไปเขาเรียนหนังสือมาหลายปีช่ำชองการดวลฝีปากเป็นที่สุดบัดนี้กลับถูกคำพูดของอวีวันเพียงประโยคเดียวตอกจนหน้าหงาย เขาอยากพูดว่าหากมีเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เจ้าไม่ได้ทำเล่าทว่าดวงตาของอวีวันที่มองมาดูประหนึ่งกำลังจ้องมองคนโง่มอทำให้เขาจำต้องกลืนคำพูดเหล่านี้กลับลงคอไปและเปลี่ยนคำถามไฉนเจ้าจึงทำเช่นนั้นเจ้ารู้หรือไม่ว่าท่านแม่ข้าอายุมากแล้วกระดูกกระเดี่ยวไม่ดีเจ้ากับแม่เจ้ารังแกนางซ้ำแล้วซ้ำเล่าพวกเจ้าเคยคิดบ้างไหมว่า ไม่เคยคิดอวีวันตัดบทด้วยน้ำเสียงราบเรียบ อวีเฟิงชะงักไปอีกครั้งเริ่มระงับโทสะไว้ไม่อยู่เจ้าไม่ต้องไปแก้แค้นท่านแม่ข้าเพียงเพราะข้าไม่แต่งงานกับเจ้าท่านแม่ข้าไม่รู้เรื่องด้วยเรื่องนี้ไม่ว่าอย่างไรก็เป็นเพราะเจ้าหากเจ้าไม่ไปอยู่ในหอคณิกาข้าจะอยากถอนมั่นเจ้าหรือ ท่านแม่ท่านแม่ เจ้าเป่าไม่วิ่งหัวหกก้นขวิดเข้ามาในบ้าน หลังจากที่นางเจ้าถูกนางเจียงตบตีก็ไม่ออกจากบ้านอีกเลย นางรู้สึกเบื่อจะแย่อยู่แล้ว บังเอิญว่าบุตรชายกลับมาพอดีนางจึงใส่สีตีไข่ในถึงความทุกข์ทรมานของตนจึงพอรับได้มากกว่าเดิมสักหน่อย ทำไมกลับมาเร็วเช่นนี้ถูกเห็นเข้าแล้วหรืออย่างไร นางเจ้าเป็นห่วงว่าบุตรชายจะจัดการกับนางเด็กสารเลวนั่นไม่ได้จึงให้บุตรสาวไปจับตาดู เจ้าเป่าไม่แค่นเสียงขึ้นจมูกข้าซ่อนตัวดีถึงเพียงนี้ใครจะมาเห็น นางเจ้ากอบเมล็ดแตงโมขึ้นมาหนึ่งกำแล้วกล่าวว่าเช่นนั้นเจ้ากลับมาทำไมพี่ชายเจ้าเล่าจัดการนางเด็กสารเลวนั่นเรียบร้อยแล้วหรือ เจ้าเป่าไม่พึมพำพี่ชายข้าจะไปจัดการกับนางสารเลวนั่นได้อย่างไรเล่าเขามีดีแต่ปากหักให้เขาไปชกต่อยแล้วก็ไม่ไหวหรอก นางเจียงถลึงตาใส่ลูกสาว เจ้าเป่าไม่แลบลิ้น นางเดินไปหยิบเมล็ดแตงโมจากมือของนางเจ้าแต่กลับถูกนางเจ้าปัดออก เจ้าเป่าไม่รู้สึกว่าน่าเบื่อแต่ก็ไม่กล้ามีโทสะนางจับแขนของนางเจ้าแล้วพูดอย่างประจบประแจงว่าท่านแม่ท่านเดาไม่ออกเป็นแน่ว่าเมื่อครู่ข้าได้ยินอะไรมา วันต่อมาฟ้ายังไม่สางนางเจ้าก็ตื่นแล้ว นางเจ้าถูกนางเจียงและอวีหวันรังแกทั้งยังต้องชดใช้ด้วยหมูหนึ่งตัวผูกใจเจ็บกับสองแม่ลูกมาตั้งแต่แรกเพียงแต่น่าเสียดายที่บุตรชายไม่อยู่นางจึงไม่มีคนหนุนหลังไม่กล้าตอบโต้เท่าไรนักบัดนี้นางมีวิธีจัดการเด็กนั่นแล้วทนทุกข์ทรมานมานาน นางจะได้สั่งสอนเด็กสารเลวนั่นเสียที ครานี้ไม่ต้องให้ลูกชายออกหน้านางจะฉีกนางสารเลวนั่นเป็นชิ้นๆด้วยตนเอง เมื่อคืนนางคิดดีแล้ว นางจะเป่าประกาศเรื่องที่นางเด็กชั่วเคยไปอยู่ในหอคณิกา นางอยากให้คนทั้งหมู่บ้านได้เห็นว่านางชั่วผู้นั้นล่อลวงลูกชายของนางอย่างไร้ยางอายเช่นไร ใช้เงินที่ได้จากการขายตัวมาประจบประแจงนางกับลูกชาย ทำได้อย่างไรกัน คนทั้งหมู่บ้านโดนนางเด็กนี่หลอกแล้ว นางหายตัวไป1 ปีเต็มๆและไปอยู่ในหอคณิกามา1 ปีเต็มๆนานถึงเพียงนี้ไม่แน่อาจติดโรคมาแล้วก็ได้ ถ้าจำไม่ผิดหากเสียบริสุทธิ์ก่อนแต่งงานจะต้องถูกจับใส่กรงหมูถ่วงน้ำ หากมิได้ถูกจับใส่กรงหมูก็คงจะถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้านเหลียนฮวา เด็กเวรข้าจะรอดูว่าเจ้าจะเอาตัวรอดอย่างไร นางเจ้าหัวเราะด้วยความพึงพอใจแล้วเดินไปยังบ่อน้ำเก่าหน้าหมู่บ้าน ที่บ่อน้ำเก่ามีระฆังหนึ่งใบเมื่อเกิดเรื่องใหญ่ในหมู่บ้านจึงจะตีระฆังได้ วันนี้นางเจ้าจะตีระฆัง ทว่านางยังไม่ทันได้ตีระฆังก็เห็นว่าบนบ่อน้ำมีคนผู้หนึ่งนั่งอยู่ เช้าถึงเพียงนี้ใครกัน นางเจ้าเดินไปข้างหน้าด้วยความสงสัยแล้วเพ่งพินิจดูนางเจียง นางเจียงนั่งจับผู้ได้อยู่บนบ่อน้ำนางเงยหน้าขึ้นพร้อมรอยยิ้มไม่เจอกันนานเลยนะท่านพี่เจ้า ตอนที่60รักบุตรสาวยิ่งชีพ ก๊อกก๊อก ยามสี่ป้าจางได้ยินเสียงเคาะประตูเบาๆใครหรือป้าจางถามอย่างงัวเงีย ข้าเองเสี่ยวเจียง น้ำเสียงอ่อนหวานประหนึ่งเสียงสายทานฟังแล้วชุ่มชื่นหัวใจดุจสายฝนเหนือแผ่นดินฉางเจียง ป้าจางรุดรีบมาเปิดประตูเห็นนางเจียงสวมเสื้อคลุมมอซอยืนอยู่ใบหน้างดงามดุจเทพเซียนในตอนที่นางเจียงเข้ามาในหมู่บ้านป้าจางก็เป็นสะใภ้ที่เพิ่งแต่งเข้ามาใหม่18 ปีผ่านไปป้าจางมิได้อ่อนวัยลงแต่นางเจียงยังคงใบหน้าเหมือนกับครั้นแรกพบเอาไว้ ป้าจางเอ่ยถามอย่างมิได้คาดคิดเสี่ยวเจียงมาทำอะไรหรือมีเรื่องอะไรหรือไม่ นางเจียงตอบเสียงเบาพี่ใหญ่และพี่สะใภ้ใหญ่จะเตรียมอาหารสำหรับคืนส่งท้ายปีข้าต้องไปช่วยอาหวันกับเถี่ยตั้นยังหลับอยู่เมื่อคืนอาหวันคล้ายจะถูกลมหนาวจนไม่สบายเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวข้ายังไม่วางใจรบกวนท่านพี่จางช่วยไปดูให้สักหน่อยได้หรือไม่ข้ารู้ว่ายังเช้าอยู่ลำบากท่านพี่จางแล้วแต่ข้าไม่รู้จะพึ่งใครแล้ว ป้าจางกล่าวด้วยความร่าเริงจะเป็นไรไปประเดี๋ยวข้าไปดูให้เจ้าเอง นางเจียงยิ้มอย่างอ่อนโยนขอบคุณท่านพี่จาง แย่แล้วแย่แล้วเกิดเรื่องใหญ่แล้ว ผู้ใหญ่บ้านถูกป้าใหญ่เรียกจนตื่น ในหมู่บ้านป้าไปขึ้นชื่อเรื่องเสียงที่ดังเส้นเสียงที่ดีของนางต่อให้อยู่ในตัวตำบลก็ยังสามารถได้ยินเสียงแว่วๆของนาง นางอาศัยอยู่ข้างบ้านของผู้ใหญ่บ้านสามีของนางเป็นลูกพี่ลูกน้องฝั่งมารดาของผู้ใหญ่บ้านพวกเขาไม่สนิทกันแม้แต่น้อยนางไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นญาติห่างกันเกิน5 รุ่นหรือไม่ทว่าพวกเขากลับมาอาศัยอยู่ใกล้กันเมื่อไปมาหาสู่กันบ่อยเข้าก็กลายเป็นสนิทกันยิ่งกว่าญาติคนอื่นๆเมื่อเกิดเรื่องขึ้น นางจะเป็นคนแรกที่วิ่งมาหาผู้ใหญ่บ้าน เพียงแต่ว่าตอนนี้ออกจะเช้าเกินไปสักหน่อยคนในครอบครัวของผู้ใหญ่บ้านล้วนกำลังหลับไหล ผู้ใหญ่บ้านขมวดคิ้วด้วยความไม่พอใจดันภรรยาซึ่งอยู่ข้างกายกล่าวว่าไปดูหน่อยสิเกิดอะไรขึ้น ข้าไม่ไปนางเฉินน้อยซุกผ้าห่มแล้วพลิกตัวหันไป พี่สะใภ้ของผู้ใหญ่บ้านก็เป็นคนสกุลเฉินคนในหมู่บ้านจึงเรียกนางว่านางเฉินใหญ่และเรียกภรรยาของเขาว่านางเฉินน้อยครอบครัวพี่ชายของผู้ใหญ่บ้านย้ายไปที่เมืองอื่นแล้วแต่คำที่ใช้เรียกภรรยาของผู้ใหญ่บ้านหาได้เปลี่ยนไม่ เจ้านี่เกียจคร้านเสียจริง ผู้ใหญ่บ้านเรียกนางเฉินน้อยแต่นางไม่ขยับเขาจึงทำได้เพียงลุกขึ้นสวมเสื้อ เสียงดังประหนึ่งหมูถูกฆ่าของป้าไปยังคงดังอย่างต่อเนื่องในขณะเดียวกันก็ตบประตูไปด้วยผู้ใหญ่บ้านนึกสงสัยขึ้นมาว่าประตูบ้านเขากำลังจะถูกญาติห่างๆผู้นี้ตบจนพังหรือไม่ มาแล้วแล้วเช้าเพียงนี้เจ้ามาโหวกเหวกอะไรกันผู้ใหญ่บ้านจับกลอนประตูเย็นเฉียบนิ้วมือถูกความหนาวกัดจนเจ็บ ป้าไปได้ยินเสียงกลอนประตูก็ไม่รีรอให้ผู้ใหญ่บ้านเปิดประตูนางเปิดประตูเข้าไปเอง โชคดีที่ผู้ใหญ่บ้านหลบทันไม่เช่นนั้นคงจะชนกับประตูเข้าเต็มๆผู้ใหญ่บ้านถลึงตาใส่นางเจ้า ป้าไปพูดด้วยสีหน้าตื่นตระหนกเดี๋ยวเดี๋ยวข้ามีเรื่องจริงๆแม่ของเจ้าเหิงน่าเกิดเรื่องใหญ่แล้ว แม่เขาทำไมเมื่อได้ยินว่าเจ้าเหิงผู้ใหญ่บ้านก็มีสีหน้าสนอกสนใจขึ้นมา ป้าไปตอบว่านางตกบ่อน้ำ เจ้ารีบไปดูหน่อยเถอะ ใกล้สิ้นปีแต่มีคนตกบ่อน้ำแย่เสียยิ่งกระไร ผู้ใหญ่บ้านมิได้กล่าวโทษป้าไปแต่อย่างใดเขามุ่งหน้าไปยังบ่อน้ำพร้อมกับนาง บ่อน้ำนี้เก่าแล้วทว่ายังไม่แห้งชาวบ้านในหมู่บ้านก็ยังมาตักน้ำจากบ่อนี้อยู่เป็นนิจป้าไปเองก็เป็นหนึ่งในคนที่มักมาตักน้ำในบ่อแต่เช้าตรู่เมื่อโยนถังลงไปก็ได้ยินเสียงกระแทกคล้ายกับว่ากระป๋องชนเข้ากับของบางอย่างนางจึงชะโงกหน้าไปมองและเห็นร่างร่างหนึ่งจมอยู่ในน้ำเกือบครึ่งตัว นางนึกว่าตนเห็นพรายน้ำจึงตกใจกลัวจนล้มก้นจ้ำเบ้า แต่เมื่อลองพิจารณาดูดีๆนางก็จำได้ว่าเป็นนางเจ้า เมื่อผู้ใหญ่บ้านรุดมาถึงบ่อน้ำ นางเจ้าก็ถูกซวนจื่อและบุรุษในหมู่บ้านอีกจำนวนหนึ่งช่วยขึ้นมาจากบ่อน้ำเรียบร้อยแล้ว นางเจียงหนาวจนเนื้อตัวสั่นเทิ้มใบหน้าของนางซีดขาวปลายผมมีเกล็ดน้ำแข็งหากนางไม่ชักอยู่บ่อยชาวบ้านคงคิดว่านางลาโลกไปเสียแล้ว ขาของนางหักแล้วนายพรานคนหนึ่งในหมู่บ้านพูด แขนก็เหมือนจะหักเช่นกันบิดาของซวนจื่อกระซิบ เหตุใดไม่กระโดดลงไปให้ดีๆนะซวนจือบ่นอุบหากเป็นเขากระโดดแล้วก็จะบ้าหรือเขาจะไปกระโดดบ่อน้ำทำไมกัน ชาวบ้านต่างคิดว่านางแขนขาหักเมื่อกระโดดลงไปในบ่อน้ำมิเช่นนั้นจะให้คนมาหักแขนขานางหรือใครจะไปทำได้ถึงเพียงนั้น คนทั้งหมู่บ้านต่างถูกเสียงของป้าไปทำให้ตกใจไม่มีผู้ใดคิดว่าจะเห็นอะไรเช่นนี้แต่เช้าตรู่ บาปกรรมแท้ๆป้าไปพูด ท่านแม่ เจ้าเหิงกระวีกระวาดเข้ามาผู้ที่ตามหลังเขามาก็คือเจ้าเป่าเม่ยนางใส่เสื้อคลุมกลับตะเข็บ เมื่อเจ้าเป่าไม่เห็นร่างแข็งทื่อดุจซากศพของนางเจ้านางก็ร้องให้โฮออกมา เจ้าเหิงนั่งยองลงกับพื้นอย่างอ่อนแรงท่านแม่ท่านแม่ ป้าไปพูดด้วยความร้อนใจว่าไอ้หยาอย่านิ่งกันแบบนั้นสิรีบถอดเสื้อผ้าฝ้ายออกมาห่มให้นางกลับบ้านไปต้มน้ำให้นางอาบ เจ้าเหิงทำตามที่นางบอกเขาถอดเสื้อคลุมออกมาแล้วคลุมให้นางเจ้า บิดาของซวนจื่อและบุรุษฉกรรจ์ไปหาบานประตูมาแบกนางเจ้าซึ่งหายใจโรยรินกลับไป สตรีในหมู่บ้านต่างก็มาช่วยต้มน้ำให้นาง เจ้าเป่าไม่ร้องให้โยเยแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไร นางเฉินรีบตามมาช่วยสตรีคนอื่นๆเปลี่ยนเสื้อผ้าให้นางเจ้า ผู้ใหญ่บ้านถามพี่น้องสกุลเจ้าว่าเหตุใดนางเจ้าจึงกระโดดบ่อน้ำ เจ้าเหิงรู้สึกสับสนท่านแม่ข้าเมื่อวานยังดีๆอยู่เลย แม้ว่านางเจ้าจะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟแต่เมื่อลูกชายกลับบ้านนางก็กลับมีชีวิตชีวาขึ้นทันทีด้านหนึ่งก็พร่ำบ่นแต่อีกด้านหนึ่งก็กระปรี้กระเปร่าเสียยิ่งกว่าผู้ใดสภาพเช่นนี้จะให้นางอยู่ไปอีก180 ปีก็ย่อมได้ คิดไม่ออกว่าเหตุใดจู่ๆถึงกระโดดบ่อน้ำเสียแล้ว เจ้าเป่าเม่ยเป็นผู้รู้เหตุการณ์แต่เพียงผู้เดียว หลังจากเจ้าเป่าเม่ยบอกเรื่องที่อวีวันเคยอยู่ในหอคณิกานางเจ้าก็จะนำเรื่องเช้านี้ไปป่าวประกาศให้ชาวบ้านรู้ นางอยากให้นางแพทยานั่นถูกจับใส่กรงหมูถ่วงน้ำอยากให้มันตาย ดังนั้นท่านแม่ของนางจึงไปยังทางเข้าหมู่บ้านมิใช่เพื่อกระโดดบ่อน้ำหากแต่จะไปตีระฆัง แต่ว่าตกลงไปบ่อน้ำได้อย่างไรกัน ท่านแม่ของนางไม่ใช่คนประมาทเลินเล่อขนาดนั้นสักหน่อย ขณะที่เจ้าเป่าเม่ยกำลังขบคิดอย่างหนักนางเจียงและอวีวันก็มาหาที่บ้านพอดี เมื่อก่อนชีวิตของสองแม่ลูกลำบากยากเข็นตัวซีดผอมโซบัดนี้ชีวิตของพวกนางดีขึ้นใบหน้าอบอิ่มมีน้ำมีนวลแก้มแดงระเรื่อใครเห็นต่างก็รู้สึกสบายตา แน่นอนว่านางเจียงก็ยังคงดูป่วยประเสาะกระแส อวีวันคล้องแขนนางเจียงราวกับว่ากลัวนางจะเป็นลมล้มพับไป ได้ยินว่าท่านพี่เจ้าเกิดเรื่องน่าเศร้ายิ่งนักนางเจียงถือผ้าเช็ดหน้ากล่าวด้วยใบหน้าซึ่งเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ผู้ใหญ่บ้านถอนหายใจเป็นเรื่องยากที่จะปล่อยวางความเคืองแค้นและมาหานางถึงที่นี่ เป็นสิ่งที่ข้าควรทำนางเจียงพูดอย่างไร้เดียงสา ผู้ใหญ่บ้านปวดหัวหนึบได้ยินเจ้าเป่าเม่ยบอกว่าแม่นางออกจากบ้านตั้งแต่เช้ายังดีอยู่นี่นาไฉนจึงไปกระโดดบ่อน้ำได้เล่า นั่นสิคนที่รักตัวกลัวตายอย่างนางจะกระโดดบ่อน้ำได้อย่างไรกัน อวีวันเดินเข้าบ้านไปพร้อมกับความสงสัยจังหวะนั้นเองเจ้าเป่าเม่ยก็ถือกะละมังผ้าเปียกออกมาสบตากับอวีวันเข้า สมองของเจ้าเป่าเม่ยพลันโลดแล่นขึ้นมา นางชี้นิ้วไปทางอวีวันนางทำร้ายท่านแม่ข้านางผลักท่านแม่ข้าตกบ่อน้ำ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน QR Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ข้ามมิติมาเลี้ยงลูก